โลงทานที่วัดสว่างโตทองลงทานยายปล่อยรงทานยายปล่อยลงทานยายปล่อยนั่งยืนสวยๆหน่อยถ่ายรูปก่อนแม่อบจัดมาทันแล้วอยู่บ่

เคี่ยวลูกชิ้นเคิ่วลูกชิ้นคนเยอะแยะเลยอยกต้นน้ำคืออะ อันนี้ก็ล่งท่านด้วยกันอันนี้ก็ล่งท่าน,นอย่างนี้ล่งท่านน้ำดืม่มบ่ล่รงท่านน้ำดืม่มลงทาม,น,ามทน้ำโขลยลยูกเตีองน้องจีน้ำยาลงกีน้ำยาติน้ำยาอันนี้น้ำด,ดื <c oughs> ่มนะคะคือเด็กคือเด็กไทยใช่ไห สวัสดีค่ะพ่ออ้อกายค่ะกเนี่ยสวัสดีค่ะคุณครูคนสวยเลี้ยวไม่ใช่เลียวแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ยืดูบยืดชูบยูบสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณครูคนสวยสวัสดีค่ะมาเข้ากันเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวจะเป็นนางน้ำ โลงทานวัดย <Có S 1> <P pus S 2> ู่วัดพี่น้องวัดวันนี้วันทอดกัะถิ่วัดสว่างโบสถ์ทองบ้านเก่าวัดสว่างไปบ้านดอนบ้านเก่าบ้านเน่าล่ะวัดสว่างอยู่ที่วัดสว่างโบสถ์นะฮะไหลายเด้หลายล่งท่านหลไหล

เิ๊ตาอไรทอกอตผู้ชางี่ลูกเป็เด็กัเลยหลวงพ่อเา่เขาุนวันทิอะไรลูกไปเอาเอาข้มงเน้องรองกินไปตันตออข้างไเขาคุนเน้อ่านก็ันตับอปนี้กับางไาเยอะรับวมท่านรับดการายคุ้เดืานั่อันนี้แม่ยังเลย สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าเลี้ยงครับเจ้าเลี้ยงครับต้องเย็นนี่ว้าวเจ้าเก่าเจ้าเดิมต้นีอเจ้าอร่อยเจ้าอร่อยเจ้าเก่าเจ้าพอจะเดิมเจ้าอร่อยอันนี้เธอสักคุณเสิร์จครับลงทานขนมจีนน้ำยาแม่ประคองวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้ย เป็นยังไงสภาจับกระบปได้พี่น้อมาพูงงามแต่รูกล่ะายช้ตรงทานกัเยอะแยะเลยค่ะตรงทานบ้านเรานะครับวัดสว่างโพนี่เยอะแยะพ้นกับเริ่มทย่อยมากหา่ิับเป็นพิธีทอดถมายากตนการนะครับเอาคลิปนี้เอาแค่นี้พ่น้องเป็นน้ำจิ้มเลยเียไปเป็นน้ำจิ้มกับเป็นน้ำจิ้ม